อง สอบมาแล้วเด้อจ้า จอบอยู่หลังฮ้านพระเด้อจ้า อ้ายบอยก็คืออายุ25นี่ล่ะเบิ่งแหน่ ผมทรงนี่คืออั่น บ่าวมัธยมปลายนี่ล่ะ เพิ่นไลฟ์สดอยู่พี่น้อง วันนี้มาตะเวนมากเลยนะครับ มาตะเวนมาก เพราะว่าพี่แอนมีงานวันนี้ที่นี่กับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ หน้าเวทีมื้อนี้ต้องลุกเป็นไฟ กินข้าวกับแม่
น้ำตาลมันสิไหม้นะ
ดูแบบนี้ยาวๆนะคะกำลังจอบพี่แอน ไปงึกหัวใส่
แซ่บบ่แอน โอ้บาน แซ่บ ไม่ได้กิน
นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่ ลานเพลินข้างหมอชิต2นะครับ เลยหมอชิต2มาสถานีจตุจักร ไม่ไกลนะครับ ประมาณ500เมตร บ่เกินนี้นะครับ บ่ไกลนะครับพี่น้องก็สิพ้อไฟประดับในงานของเราก็สิพ้อก็จะเห็นนะครับ วันนี้มีพี่แอนอรดี นะครับผมสาวหมอลำเมืองหมอแคน แอนอรดีนะครับซ้อของเรานี่แหละพี่น้องอาจจะรู้อาจจะติดตามจาก Facebook อยู่แล้วนะครับ ว่ามื้อนี้มีพี่แอนนะครับ และพี่แอนก็มาถึงแล้วด้วยนะครับ วันนี้มาถึงตั้งแต่ บ่ายๆวันนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามาถึงตั้งแต่ตอนไหน ผมก็เดาๆเพราะว่าผมก็เพิ่งมาถึงประมาณ5 โมงแลง นะครับ พี่น้องรอฟินรอจินผ่านไลฟ์สดนะครับ ผมจะเป็นเพจไหนเพจไหนพี่น้องรอติดตามเด้อนะครับ วันนี้พี่แอนมาแล้วนะฮะพี่แอนมาแล้ว แล้วก็ทีมงานทุกคนก็มาถึงหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวกินอิ่มแล้วนะครับ กินข้าวแล้วกินอิ่มแล้ว กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ในเพจพี่บอยนะครับพี่น้องบางคนอาจจะดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้อาจเป็นคลิปเพื่อลงย้อนหลังลงทีหลังนะครับผม พี่น้องรอดูนะครับ กำลัง เดี๋ยววันนี้จะพี่แอนต้องได้ร้องเพลงต้องฮักให้สุดใจนะครับ เพราะว่าแก้ดราม่าหลายๆคนร้องก็คือดราม่าหลายคนเลย <laughs> ผู้ใดห่วง ผู้ใดห่วงก็บ่ซ้ำพี่แอนผมก็งงอยู่นะครับ อยากให้พี่น้องเข้าใจเด้อผู้ใดก็ร้องได้แต่ว่านั่นล่ะ คือ หลายๆคนชอบไม่เหมือนกันเราต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจผมก็สิพยายามทำความเข้าใจกับคอมเมนต์ต่างๆเด้ออย่าไปคิดหยังหลายผมก็บ่ค่อยคิดหยังหลายดอกแต่ผมก็มีเครียดมีงอนเป็นธรรมดาเพราะเราก็เป็นคนสร้างคลิปเนาะเผื่อมีกระแสอะไรเราก็เป็นคนใจอ่อนง่ายไงคนก็เลยแบบ เราก็เลยแบบอ๋อ ไปคือผู้ใดแท้เนาะข้อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าข้อยก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะ ข้อยสิบ่เปลี่ยนแปลงดอกข้อยก็สิเฮ็ดคือเก่าพี่น้องให้พี่น้องผู้ใดให้กำลังใจผมผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับให้พี่น้องให้กำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปนะครับผู้ใดดราม่าก็ให้เพิ่นดราม่าไปนะครับหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะเรามีหน้าที่จอบเรามีหน้าที่สร้างผลงานก็ดูๆกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อเอานี่พี่น้องเพิ่นกระหนุงกระหนิงกันก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่กำลังสิเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิกดแชร์ให้นำนะครับขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับ